ไปไหมไปด้วยกันไปเที่ยวบ้านฉันชมแดนลำดวนขอเชิญพี่น้องทั้ง
เทศบาลตำบลบุสูงร่วมกับอำเภอวังหินขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลหอมแดงเทศบาลตำบลบุสูงอำเภอวังหินครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณวัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม ยี่สิบเจ็ด มกราคมชมการประกวดหนูน้อยหอมแดงการแข่งขันเซปักตะกร้อรอบคัดเลือกมวยไทยร่วมใจศึกวันหอมแดงมวยสั่งมวยดังทางช่องเจ็ดสีปะทะคอนเสิร์ตหมอลำพระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวัน
หนักจริงๆแก้วตา กับทุกเวลาที่อาย
ยี่สิบแปด มกราคมการประกวดธิดาหอมแดงการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อรอบตัดสินปิดท้ายรายการกับแชมป์หมอลำตลอดกาลคณะระเบียบวาทศิลป์พร้อมชมมวยไทยร่วมใจศึกวันหอมแดงอย่าลืม ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม ณ บริเวณวัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงชมการออกร้านของส่วนราชการพ่อค้าประชาชนและคุ้มต่างๆการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรราคาถูกการประกวดผลผลิตทางการเกษตรของอำเภอวังหินเช่นหอมแดงกระเทียมพริกมะเขือเปราะลูกผสมแตงร้านลูกผสมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อมวยไทยการประกวดธิดาหอมแดงการประกวดหนูน้อยหอมแดงการทำบุญตักบาตรประจำวันเกิดการทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าและอื่นๆอีกมากมายปิดท้ายรายการด้วยคอนเสิร์ตหมอลำพระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวันและแชมป์หมอลำภาคอีสานวงใหญ่คณะระเบียบวาทศิลป์
ศรีสะเกษอีสานใต้ชื่นใจเมื่อได้มาเที่ยวกั
สนับสนุนและดำเนินงานโดยเทศบาลตำบลบุสูงส่วนราชการอำเภอวังหินนายอำเภอวังหินกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบุสูงนายวิรศักดิ์จันธรรมผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่
น
ยี่สิบสองนายบุญยงจันธรรมผู้ใหญ่บ้านขุมคำหมู่ที่หกคณะกรรมการหมู่บ้านขุมคำคณะครูอาจารย์โรงเรียนขุมคำวิทยาและชาวบ้านขุมคำทุกคนรับประกันความสนุกปลอดภัยแน่นอนอย่าลืม ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคมพบกันที่บ้านขุมคำสนุกแน่นอน
ศรีสะเกษบ้านเฮาผู้ขันชื่อเก่าน้องจำได้บ่นาห้วยจันน้ำตกโสภาห้วยจันน้ำตกโสภาอีกทั้งห้วยคลาน้ำใสไหล สากำแพงถิ่นแห่งความล้ำศิลาแรงตั้งเป็นปราสาทนา